วันนี้อากาศดีเหมาะสำหรับจะมาเล่น สิ่งที่เขาเรียกว่า ก๊อปยังไงล่ะมาเล่นก๊อปคนเดียวแบบเชิดใช้นี่ลูกก๊อป วางไว้ให้ดี เดี๋ยว นี่โอเค นี่แล้วก็นี่เนี่ย ไหน เข้าไหม เอ๊เข้าด้วย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้เหรอเฮ้ยไอ้ไปเข้าได้ไงวะ นี่แน่ อี อารมณ์เสียเว้ยโอ้มีคนแต่งเพลงให้เราด้วยเหรอ โอ้ ขอโทษ เอ้ยโอ้ย เฮ้ย นี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ หน้าฉัน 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 เย้ไว้แน่ ชิบหายแล้ว เฮ้ยมึงอยู่ไหนมอนตี้กูจะฆ่ามึง เอาหน้ากูขึ้นแม่ กูไม่ให้มาหรอกกูมันหน้าเหมือนมึงเข้ามา เอาลูกเวทลงก่อน สวัสดีเจ้าหนู สวัสดี แม่ครับผมโดนรังแก เฮ้ยมึงรังแกลูกกูเหรอไอ้มอนตี้